เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมหรือซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota vios ปี 04 เครื่องเกียร์ดีสีสวยไปขับซิ่งครับเที่ยวครับใช้งานเดินทางไกลได้สบาย บอดี้ดีสีสันยังสวยไม่มีรอยชนหนักครับอาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆครับก็ตามอายุครับ รถยังสวยคันหน้าเดิมบางไม่มีรอยชนหนักสีบางๆนะครับ ห้องเครื่องเดิมสะอาดภายในสวยเบาะแต่งคู่หน้ามีแอมปีมีชุดเครื่องเสียงให้ด้วย เปิดฟังกันลั่นๆได้เลยเล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับรถบ้านพร้อมใช้ระบบไฟใช้ได้ครบทุกอย่าง ช่วงล่างแน่น ภาษี69นู่นเลยครับใช้กันยาวๆปีหน้าครับข้ามปีเบาะสวยด้วย เบาะไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ